สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนองาน AEC ของประเทศอินโดนีเซีย
ความหมายนะคะ ประเทศอินโดนีเซีย คำว่าอินโดนีเซียมาจากคำในภาษาอังกฤษคือ Indos หมายถึงอินเดียตะวันออก และคำว่านิโซ แปลว่าเกาะ เมื่อรวมกันจึงมีความหมายว่าหมู่เกาะอินเดียตะวันออก หรือหมู่เกาะอินเดียนั่นเอง อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่อันดับ เจ็ด ของโลก คือใหญ่กว่าประเทศไทยเกือบสี่เท่า ประกอบด้วยเกาะใหญ่น้อยจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ เกาะ บุคคลสำคัญนะคะ ซูการโน เป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศอินโดนีเซีย โมฮัมหมัด ฮัตตา เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก และรองประธานาธิบดีของประเทศอินโดนีเซีย ปราโบโว ซูบิยันโต เป็นประธานาธิบดีคนที่ แปด และคนปัจจุบันของประเทศอินโดนีเซียค่ะ เหตุผลที่มีการรวมกลุ่ม AEC เป็นการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้อาเซียนมีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน แรงงานฝีมือ อย่างเสรี และมีเงินทุนที่เสรีมากขึ้น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาเซียนได้จัดทำพิมพ์เขียว เพื่อจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เป็นแผนบูรณาการงานด้านเศรษฐกิจ ให้เห็นภาพรวมในการมุ่งไปสู่ AEC ค่ะ ข้อมูลทั่วไปนะคะ สภาพทางภูมิศาสตร์ประเทศอินโดนีเซียเป็นหมู่เกาะ ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย รูปร่างคล้ายพระจันทร์หงายครึ่งซีก มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ สภาพภูมิอากาศนะคะ มีลักษณะผสมผสานและเปลี่ยนแปลงไปตามภูมิประเทศ โดยทั่วไปมีอากาศร้อนชื้นแบบศูนย์สูตร แบ่งเป็น สอง ฤดู คือ หนึ่ง ฤดูแล้ง ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมค่ะ สอง ฤดูฝน ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนค่ะ การเมืองและการปกครองนะคะ อินโดนีเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ในระบบสาธารณรัฐแบบ Unitary Republic ซึ่งมีการปกครองตนเองในบางพื้นที่ Provincial Autonomy โดยมีประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเป็นประมุขค่ะ เขตการปกครองนะคะ ประเทศอินโดนีเซียแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สามสิบสาม จังหวัด โดยเป็นเขตปกครองพิเศษ ห้า จังหวัด คือ เขตพิเศษเมืองหลวง ได้แก่ กรุงจาการ์ตา เขตปกครองพิเศษมี สี่ แห่ง ได้แก่ หนึ่ง เมืองยอกยาการ์ตา สอง เมืองอาเจ สาม เมืองปาปัว สี่ เมืองปาปัวตะวันตกค่ะ เมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงจาการ์ตา หรือในอดีตมีชื่อเรียกว่าปัตตาเวีย เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอินโดนีเซีย ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะชวา มีพื้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร มีประชากร สิบเอ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด คน เป็นศูนย์กลางด้านการปกครองและเศรษฐกิจของประเทศอินโดนีเซีย ประชากรอินโดนีเซียอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบจุดยี่สิบ ล้านคนตามสำมะโนประชากรแห่งชาติ ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกสี่ ล้านคนในปี สองพันสิบ การประมาณการอย่างเป็นทางการเมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ล้านคน เพิ่มขึ้นในอัตรา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ สี่ ของโลก ประชากรประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของอินโดนีเซียอาศัยอยู่บนเกาะชวา ซึ่งเป็นเกาะที่มีประชากรมากที่สุดในโลก
แบ่งกลุ่มชนตามขนบธรรมเนียมประเพณีและพื้นที่ตั้ง สามารถแบ่งกลุ่มออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันคือ กลุ่มแรก เป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในเกาะชวาและบาหลี ผู้คนที่อยู่ในแถบนี้จะยึดมั่นในแนวทางของศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ มีวัฒนธรรมเน้นหนักในเรื่องคุณค่าของจิตใจและสังคม ก่อให้เกิดการพัฒนาศิลปะอย่างมากมาย โดยเฉพาะนาฏศิลป์และดุริยางค์ศิลป์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ประชากรจะประพฤติตามหลักจริยธรรม มีการเคารพต่อบุคคลตามฐานะของบุคคลนั้นๆ กลุ่มที่ สอง เป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ตามบริเวณริมฝั่งทะเลของเกาะต่างๆ ดำเนินชีวิตอยู่ได้ด้วยการประกอบการค้าขาย มีชีวิตทางวัฒนธรรมตามหลักของศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด และเป็นนักธุรกิจของสังคมอินโดนีเซียยุคใหม่ และได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีความรู้ทางศาสนาและกฎหมาย กลุ่มที่ สาม เป็นกลุ่มที่มีความล้าหลังมาก อาศัยอยู่ตามบริเวณเทือกเขาในส่วนลึกของประเทศ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการล่าสัตว์และการเพาะปลูก รัฐบาลอินโดนีเซียได้เข้าไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของชนกลุ่มนี้แล้ว ธงชาติและสัญลักษณ์ของประเทศอินโดนีเซีย ธงชาติอินโดนีเซียเป็นธงที่มีต้นแบบมาจากธงประจำอาณาจักรมัตปาหิตในคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง สอง ส่วน ยาว สาม ส่วน พื้นธงแบ่งเป็น สอง ส่วนตามแนวนอน สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม ส่วนสัญลักษณ์อินโดนีเซีย ตราแผ่นดินของอินโดนีเซียมีชื่อว่า ตราพญาครุฑปัญจศิลป์ ลักษณะเป็นรูปพญาครุฑมีขนปีกข้างละ สิบเจ็ด ขน หาง แปด ขน และโคนหาง สิบเก้า ขน และคอ สี่สิบห้า ขน หมายถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม คศหนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งเป็นวันประกาศเอกราชกลางตัวพญาครุฑนั้นมีโล่ ภายในโล่แบ่งเป็น สี่ ส่วน และมีโล่ขนาดเล็กซ้อนทับอีกชั้นหนึ่ง ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย ผู้ชายจะสวมเสื้อคอปิด สวมหมวกคล้ายหมวกหนีบ นุ่งกางเกงขายาวหรือโสร่งสีและลวดลาย เข้ากับหมวก สวมรองเท้าแตะหรือรองเท้าหุ้มส้น หากเข้าพิธีสำคัญจะเหน็บกริชด้วย ซึ่งการแต่งกายจะแตกต่างกันไปตามแต่ละเกาะ ผู้หญิงจะสวมเสื้อคาบายา เสื้อแขนยาวคอแหลม ผ่าหน้าอก เข้ารูป ยาวปีกสะโพก ปากฉลุยลายลูกไม้ เข้ากับผ้าสลุงที่เป็นผ้าพื้นเมือง ที่เลยกว่าปาเต๊ะ หรือบาติก โดยมีผ้าคล้องคอยาว และสวมรองเท้าแตะหรือส้นสูงแบบสากล ภาษาอินโดนีเซีย เป็นภาษาราชการและภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย โดยเป็นหนึ่งในวิภาษามาตรฐานของภาษามลายู ซึ่งเป็นภาษาตระกูลออสโตรนีเซียน ที่ใช้เป็นภาษากลาง ในกลุ่มเกาะพหุภาษาอย่างอินโดนีเซียมานานหลายศตวรรษ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ สี่ ของโลก โดยมีประชากรมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ส่วนใหญ่พูดภาษาอินโดนีเซีย ทำให้ภาษานี้เป็นหนึ่งในภาษาที่มีผู้พูดกันแพร่หลายที่สุดในโลก นอกจากภาษาประจำชาติแล้ว ชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่ยังสามารถพูดภาษาหนึ่งในบรรดาภาษาพื้นเมืองกว่า เจ็ดร้อย ภาษาได้อย่างคล่องแคล่ว ตัวอย่างเช่น ภาษาชวา และภาษาซุนดา ซึ่งใช้กันทั่วไปที่บ้านและในชุมชนท้องถิ่นอย่างไรก็ตาม ในการศึกษาทางการส่วนใหญ่ และในสื่อมวลชน การปกครอง การบริหารแผ่นดิน ตุลาการ และการสื่อสารรูปแบบอื่นๆ เกือบทั้งหมดจะใช้ภาษาอินโดนีเซีย ศาสนา อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลก จากข้อมูลการจดทะเบียนราษฎรในปี สองห้าหกเจ็ด จากกระทรวงมหาดไทยพบว่าชาวอินโดนีเซีย แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม สิบจุดสี่ห้า นับถือศาสนาคริสต์ เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นับถือนิกายโปรเตสแตนต์ สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับถือนิกายโรมันคาทอลิก ฮินดู หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พุทธศาสนิกชน ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขงจือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และนับถือศาสนาพื้นบ้านและอื่นๆ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ชาวฮินดูในอินโดนีเซียส่วนใหญ่เป็นชาวบาหลีและชาวพุทธ ส่วนใหญ่ในอินโดนีเซียปัจจุบันเป็นชาวจีน สกุลเงินของประเทศอินโดนีเซีย รูเปียเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของอินโดนีเซีย ซึ่งออกและควบคุมโดยธนาคารอินโดนีเซีย ชื่อของมันมาจากคำสันสกฤตสำหรับเงินคือรูเปียกัม บางครั้งชาวอินโดนีเซียยังใช้คำว่าเปรัก เงินในภาษาอินโดนีเซียอย่างไม่เป็นทางการในการอ้างถึงรูเปียในเหรียญ รูเปียแบ่งเป็น หนึ่งร้อย เซน แม้ว่าเงินเฟ้อที่สูงจะทำให้เหรียญและธนบัตรทั้งหมดที่ใช้เงินเซนกลายเป็นของล้าสมัย เงินรูเปียถูกนำมาใช้ในปี หนึ่งเเก้าสี่หก โดยกลุ่มชาตินิยม อินโดนีเซียที่ต่อสู้เพื่อเอกราช เงินรูเปียเข้ามาแทนที่เงินรูเปียอินเดียของเนเธอร์แลนด์ที่ออกโดยญี่ปุ่น ซึ่งถูกนำมาใช้ในช่วงที่ญี่ปุ่นยึดครองในสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงแรก เงินรูเปียถูกนำมาใช้ร่วมกับสกุลเงินอื่นๆ รวมถึงเงินรูเปียรุ่นใหม่ที่ชาวดัตช์นำมาใช้หมู่เกาะรีเยาและนิวกินีครึ่งหนึ่งของอินโดนีเซีย เคยมีเงินรูเปียรูปแบบของตนเองในอดีต แต่เงินรูเปียเหล่านี้ถูกรวมเข้าเป็นเงินรูเปียประจำชาติในปี หนึ่งเก้าหกสี่ และ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ตามลำดับ
แลกเปลี่ยนจากบาทเป็นรูเปีย อัตราแลกเปลี่ยนที่แย่ที่สุดจากบาทเป็นรูเปียในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด หนึ่ง บาทเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดสองศูนย์ รูเปีย อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดจากบาทเป็นรูเปียในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด หนึ่ง บาทเท่ากับ ห้าร้อยหนึ่งจุดห้าหก รูเปีย อัตราแลกเปลี่ยนโดยเฉลี่ยจากบาทเป็นรูเปียในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด หนึ่ง บาทเท่ากับ ห้าร้อยจุดสองหก รูเปีย ศึกษาในโรงเรียนของอินโดนีเซีย ประกอบด้วยการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาชั้นมัธยม และการศึกษาระดับสูง และยังมีการศึกษาก่อนวัยเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมของเด็ก การศึกษาขั้นพื้นฐานของอินโดนีเซีย กินเวลา เก้า ปี ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นการสร้างเสริมทักษะพื้นฐาน ให้แก่ผู้เรียน เตรียมความพร้อมในฐานะปัจเจกชน ประชาชนและมนุษยชาติในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนี้ จัดแบ่งโรงเรียนเป็น สอง ลักษณะคือ โรงเรียนประถมศึกษาทั่วไป และโรงเรียนประถมศึกษาพิเศษสำหรับเด็กพิการ
ภาวะทางเศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจแบบผสมที่มีลักษณะเฉพาะเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจตลาดในโลก และใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกจัดให้เป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ที่เป็นตัวเงินของอินโดนีเซียสูงถึง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านล้านรูเปียในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ สิบหก ของโลกตาม จี ดี พี ที่เป็นตัวเงินและใหญ่เป็นอันดับ เจ็ด เศรษฐกิจอินเทอร์เน็ตของอินโดนีเซียมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง และคาดว่าจะทะลุเครื่องหมาย หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายตัว ประเด็นสำคัญ หนึ่ง การเติบโตทางเศรษฐกิจ สอง เสถียรภาพด้านราคา สาม ตลาดแรงงานฟื้นตัว สี่ นโยบายการเงินที่รอบคอบ โดยรวมแล้วเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีแนวโน้มที่เป็นบวก อย่างไรก็ตาม ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายจากปัจจัยภายนอก เช่น การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก และความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ การลงทุนของนักลงทุนจากต่างประเทศ โดยการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ จะเป็นการลงทุนในระยะยาวในสินทรัพย์ ได้แก่ ที่ดิน อาคาร เครื่องจักร เครื่องมือ และโรงงาน จำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง การลงทุนโดยตรง กำหนดไว้ว่าการลงทุนโดยตรงของบริษัทต่างประเทศในอินโดนีเซียนั้น รัฐบาลอินโดนีเซียอนุญาตให้สามารถดำเนินการได้สองรูปแบบ ได้แก่ การตั้งบริษัทตัวแทน และการลงทุนของบริษัทต่างประเทศ สอง การลงทุนทางอ้อม คือการลงทุนโดยผ่านตลาดทุนในอินโดนีเซียโดยการถือหุ้น ธนบัตร หรือกองทุนต่างๆ ระบบสาธารณูปโภคจะแบ่งออกเป็นสองระบบ หนึ่ง ระบบโทรคมนาคม เป็นประเทศที่มีระบบโทรคมนาคมสื่อสารดีประเทศหนึ่ง โดยมีสายโทรศัพท์ควบคุมทั่วประเทศผ่านโปรแกรมจานดาวเทียม ปาลาปา สอง ระบบคมนาคม ได้แก่ ทางบก ทางรถไฟ ทางน้ำ และอากาศ ภาษี ภาษีเงินได้ของอินโดนีเซีย จัดเก็บในระบบอัตราก้าวหน้า โดยอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อัตราร้อยละ ห้าถึงยี่สิบห้า และเงินได้นิติบุคคลร้อยละ สิบถึงยี่สิบห้า ภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีการขายสินค้าฟุ่มเฟือย อินโดนีเซียจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละสิบและจัดเก็บภาษีการขายสินค้าฟุ่มเฟือยในอัตราร้อยละ สิบถึงเจ็ดสิบห้า สินค้านำเข้าหลักได้แก่ น้ำมันดิบ ผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ เศษโลหะ และถ่านหิน นอกจากนี้ยังมีนำเข้าเครื่องจักรไฟฟ้า และส่วนประกอบ พืช และผลิตภัณฑ์จากพืช เรือ และสิ่งก่อสร้างลอยน้ำ และรถยนต์นั่งสินค้าส่งออกได้แก่ น้ำมันปาล์ม ถ่านหิน แก๊สธรรมชาติ ยาง ผลิตภัณฑ์จากป่าไม้ สินแร่โลหะ และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร นอกจากนี้ยังมีการส่งออก รถยนต์และส่วนประกอบ เสื้อผ้าสำเร็จรูป สิ่งทอ และเครื่องใช้ไฟฟ้า สถานที่เที่ยวยอดนิยมมนต์เสน่ห์ที่ตราตรึงหัวใจ ประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนา และภาษา ครอบครองหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า หมื่นเจ็ดพัน เกาะ มีความหลากหลายของภูมิประเทศ และธรรมชาติที่งดงามราวต้องมนต์ทำให้การเดินทางไปเที่ยวอินโดนีเซียเป็นจุดหมายปลายทางที่คนรักธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ต้องไปเยือนสักครั้งในชีวิต สถานที่แนะนำนะคะ ก็จะมีจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย บาหลี เกาะแห่งเทพเจ้า และหมู่เกาะราชาอัมพัตสวรรค์ใต้น้ำของคนรักทะเล และยังมีทะเลอีกมากมาย ใครที่สนใจไปเที่ยว เราขอแนะนำเป็นช่วงฤดูร้อน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเดินทางไปเที่ยว โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกันยายน คุณจะเพลิดเพลินกับความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ภายใต้ท้องฟ้าที่แจ่มใส และอุณหภูมิที่ไม่ร้อนจนเกินไป เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง และสำรวจสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติได้อย่างสะดวกสบาย
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ